แม้ปัจจุบันความสำคัญของกระดาษอาจจะลดลงไปเรื่อยๆ แต่คุณเคยคิดไหมว่ากระดาษแผ่นบางๆที่เราใช้ทุกวันมันเปลี่ยนแปลงโลกมามากแค่ไหน และรู้ไหมว่าก่อนจะมีกระดาษโลกเคยใช้อะไรในการจดบันทึก ย้อนกลับไป ห้าพัน ปีก่อน มนุษย์ต้องการจดบันทึกแต่ยังไม่มีกระดาษ ในดินแดนเมโสโปเตเมีย พวกเขาใช้แผ่นดินเหนียว สลักอักษรคิวนิฟอร์ม บันทึกเรื่องราวสำคัญ ชาวอียิปต์ใช้หินจารึกอักษรไฮโรกลิฟิก แต่สิ่งที่ปฏิวัติการเขียนจริงๆ คือปาปิรุส ซึ่งทำมาจากต้นปาปิรุส ริมแม่น้ำไนล์ของอียิปต์ แต่ปัญหาคือมันเปราะบาง ฉีกขาดง่าย และผลิตได้แค่ในอียิปต์ และแล้วในปี หนึ่งร้อยห้า ก่อนคริสตกาล โลกก็เปลี่ยนไปตลอดกาล ชายคนหนึ่ง ชื่อไชหลุน คิดค้นกระดาษจากเยื่อไม้ไผ่ ผ้าขี้ริ้ว และเปลือกไม้ มันบาง เบา ทนทาน และที่สำคัญพับได้ แล้วมันก็แพร่ไปทั่วโลกผ่านเส้นทางสายไหม ตั้งแต่จีน อาหรับ จนถึงยุโรป พอถึงคริสตศักราชที่ สิบสอง ยุโรปก็ผลิตกระดาษของตัวเอง แล้วกระดาษสร้างผลกระทบยังไงบ้าง ไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาและวิทยาการ ตำราเรียนหนังสือ และการบันทึกความรู้ หรือแม้จะเป็นศิลปะและวัฒนธรรม อย่างโอริกามิ ภาพพิมพ์ งานเขียน หรือจะเป็นเศรษฐกิจและการเงิน เงินกระดาษใบแรกของโลกก็เกิดขึ้นที่จีน ลองคิดดูสิ ถ้าวันนี้ไม่มีกระดาษ โลกจะเป็นยังไง แต่วันนี้โลกกำลังเข้าสู่ยุคดิจิตอล จากหนังสือจริงสู่อีบุ๊กหรือ พี ดี เอฟ จากจดหมาย กลายเป็นอีเมลหรือโซเชียลมีเดีย แต่กระดาษก็ยังไม่หายไป เพราะมันยังเป็นหัวใจของงานศิลปะ งานพิมพ์ และพิธีกรรมทางศาสนา แม้เทคโนโลยีจะเปลี่ยนไป แต่กระดาษก็ยังเป็นรากฐานของวัฒนธรรมและประวัติศาสตร์ แล้วคุณล่ะ คิดว่าในอนาคตกระดาษยังมีความสำคัญอยู่หรือเปล่า ลองคอมเมนต์มาคุยกัน